เอาแล้วครับผม
ได้เปรียบนะ
GJ คอนต้องค้ำไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาน็อกดาวน์ไปเร็วเนี่ยอย่างที่ผมบอก Jettt โดนลุมแน่นอนครับ
หรือว่า
โดนลุม Jettt โดนลุม Jettt
ครับผม
เฉือนไปเลยนะครับผมตรงนี้ ต้องรอดูครับผม
แต่ว่าน่าสนใจครับผม Jettt กับเบซิลครับผม Jettt เล่นขอบครับ
Jettt ฉีกขวา
ใช่ฮะและ Jettt ขึ้นขวามาเหมือนกัน Jettt โดดครับผม
Jettt โดด Jettt ลงมาทางด้านซ้าย Jettt ชกครับจังหวะนี้
โอ้และ Jettt น่าเล่นขอบเหมือนเดิมฮะกลับมาปั๊มน้ำฮะ Jettt กินน้ำครับ
Jettt กินน้ำ
ครับผมให้เต็มฮะ Jettt กินน้ำให้เต็มแล้วกวาดตะโคมมาครับ Jettt
ใช่ครับ Jettt ซูม
ลุม
เบซิลครับ
เบซิลนอนนะ
เบซิลนอน
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่า GJ คอนโดนยิงน็อกดาวน์ลงไปก่อนเนี่ยจะกลายเป็นว่าเซเบรัสเนี่ยลุม Jettt เลยนะ
ลุมเจ็ตเลยเหรอ
ลุม Jettt 3-1 เลยจังหวะนี้ผมบอกเลย
แบบนี้ Jettt รอดยากฮะ
ใช่ครับผมเพราะว่าการที่โดนเซเบรัสที่เข้าข้อลุม Jettt แบบนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมเอาแล้วครับผม
ครับผม ได้เปรียบนะ
GJ คอนต้องค้ำไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาน็อกดาวน์ไปเร็วเนี่ยอย่างที่ผมบอก Jettt โดนลุมแน่นอนครับ
หรือว่า
โดนลุม Jettt โดนลุม Jettt
ครับผม
นะครับผม
เอาทุกข้อ
แล้วตรงนี้ม็อกจี้โดดมา GJ คอนหาอยู่นะแล้วโดนเนี่ยแบบนี้ไม่ดีนะจะปล่อยให้เพื่อนโดนลุมไม่ได้นะครับผมนี่แวะจิบไปก่อนตามสไตล์นะครับผม
ใช่ฮะ เฮ้ยแต่ว่า น่าสนใจครับ Jettt ย่องแล้วครับคราวนี้
Jettt ย่องแบบนี้
ย่องเข้ามาที่หิน Jettt ที่หินครับผมแล้วเคาะเนี่ย Jettt เคาะ Jettt เคาะสุดท้าย Jettt ได้เบซิลมาครับผมแล้วเก็บงานโดย Jettt ส่วนตัวเลยครับ
ใช่ครับผมมาตรงนี้เท่ากับว่าเหลือ
โอ้โห
2-2 ครับผม
เอาฮะแบบนี้ไม่โดนลุมเลยฮะ
โอ้โห
Jettt
แต่ถือว่าเมื่อกี้เนี่ย Jettt แม่นมากเลยนะ
ใช่
โอ้โหบอกเลยจังหวะนี้เคาะไปคือต้องบอกเลยว่าช็อตนี้นี่คือซ้อมมาดีถ้าเกิดว่าเขายิงไม่โดนเนี่ยจะไม่ใช่ Jettt แม่นนะครับผม
ใช่ฮะรอ regen เลือดขึ้นมาฮะ Jettt เลือดไม่เต็มครับผม Jettt เลือดออกไหมตรงนี้
โอ้โห
ยังนะครับผมยังไม่เติมน้ำนะครับ Jettt แล้วขอใส่อีกที Jettt แม่นมากครับ
แล้วเคาะไป โคตรแม่นครับผมจังหวะนี้ Jettt โคตรแม่นแต่ว่ายังปิดไม่ได้ครับโอ้โห
ครับผม โอ้
และดู
พยายามหาอยู่ฮะ
ใช่ครับผมหาอยู่อีกทางด้านหนึ่งเซเบรัสก็หา Jettt เหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่เจอเอคอนเนี่ยเงียบไปเลยครับผมตรงนี้เพราะว่าเขาเหมือนจะเขาไปติดทางด้านของบูโซเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับผม ใช่ฮะแต่ยังไม่ติด Jettt นะครับผมสเมลฮะคูณ4ถือมา
ใช่ครับผม เอ้ยแล้วเอคอนฟรี
ไอคอนฟรีไอคอนฟรี แต่ Jettt ยังไม่ฟรีฮะ
โอ้
Jettt เสียตังค์อยู่
ใช่ครับผม
โอ้โหคนละตับ
โอ้โห
นะครับผม 2-2อะไรก็เกิดขึ้นได้นะผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วตรงนี้จริงเอาจริงนะเหมือน
โอ้โห
observe ของฝั่งนู้นชอบอ่ะจับ Jettt อย่างเดียวเลยตรงนี้
เหมือนฟังเราอยู่เหรอ
ใช่
โอ้โหจังหวะนี้
แล้วเคาะมาโอ้นี่ไง Jettt ซ้าย Jettt ขวาโยกอยู่ครับผมตรงนี้
เฮ้ยและจีเจคอนขอบ้างระเบิดสูตร
โอ้โห
ไหน
สูตรไหนสูตรไม่ได้ เกือบถึงครับผม
เกือบถึงอะยังแม่ตึงกันมากครับ2-2 2-2 แล้วเจ็ตสเปย์อุ้ย
นี่ไงสเปรย์ไป โอ้โห Jettt รัวเรียกว่า
โอ้เจ็ตสเปย์
Jettt รัวเลยเมื่อกี้ซื้อสเปรย์รัวเลยนะสำหรับ Jettt
แปลกๆฮะ แล้ว Jettt ออกขวามา Jettt รีพีค
Jettt แง้ม Jettt แง้ม แล้ว
Jettt ยังไม่ยิง Jettt เห็นไหมตัวสำคัญคือ Jettt ครับโอ้โห
Jettt กลับก่อนนะจังหวะนี้
ยังไงดีฮะผู้ชมครับผมซาเมล
ยังไงก็
โอ้โหโมโลทอฟเผาหน้า2ฮะ
ใช่ครับผมแล้วตรงนี้เรียบร้อยนี่ไง
แล้ว Jettt โดน โอ้ยโดนไอคอนไม่โดน Jettt ครับผม
เท่ากับว่า Jettt จะโดนลุมแล้วนะจังหวะนี้ยังไง
2-1
1-2 Jettt วิ่งออก blue zone หรือเปล่าไม่ออกครับผมสเปรย์ไปแล้วเรียบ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 ร้อย
ไม่ออก โดนเจ็ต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 